สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2567 นะคะ เรามาเริ่มเที่ยว กันที่แรกคือที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาค่ะ ก็จะมาดู นิทรรศการที่เกี่ยวกับ แร่ธาตุและฟอสซิล ใน สเปนและ พื้นที่อาณานิคมค่ะ เขาก็จะมีของแสดงให้เราดูมากมายเลยตั้งแต่พวกหินแร่ธาตุ แล้วก็ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการสำรวจต่างๆนะคะ อาคารนี้ก็สวยมากเลยค่ะ คือสร้างมาตั้งแต่ปี 1921 นะคะ อันนี้ก็เป็น ฟอสซิลที่พบ ในที่ต่างๆนะคะ ก็เป็น สัตว์โบราณตั้งแต่ ยุค นู่นเลย ก่อนประวัติศาสตร์ ก็เป็นตัวอย่างที่เขาก็เอามาใส่ตู้ให้ชม ในนี้ก็มีของแสดง ตั้ง 250 ตู้นะคะ นั่นก็คือมีให้ดูแบบเยอะแยะมากมายเลย พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ใน อาคารสำนักงานใหญ่ของสถาบันธรณีวิทยา และเหมืองแร่ของสเปนนะคะ อยากให้เห็นความ ใหญ่โตของอาคาร อย่างนี้สิคะถึงน่ามาเที่ยว คือนอกจากจะมาดูพวกซากฟอสซิล แร่ธาตุ ที่หายากต่างๆแล้วเนี่ยก็คือได้มาดูเนี่ยแหละค่ะว่า อาคารของเขามีความสวยงามขนาดไหน คือนิทรรศการของเขาก็จัดได้น่าสนใจนะคะ อันนี้ฟอสซิลของสัตว์ใหญ่ มีงาขนาดนี้ ก็ถ้าไม่แมมมอธก็ไดโนเสาร์ประเภทหนึ่งละค่ะ ใหญ่มาก ไอ้วิบวิบวับวับอย่างนี้นี่ของชอบของผู้หญิงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกอัญมณีมีค่าหินควอตซ์ โอปอล และอื่นๆ โอ้เห็นแล้วก็ สวยงามเหลือเกิน ถูกใจถูกใจ โอ้ ทางนี้ดีกว่านี่ เม็ดใหญ่ๆ โตๆ สวยมากค่ะ ตู้นี้ก็มีหินสวยๆ เหมือนกันค่ะ คือพอมาเจียระไนแล้ว แหม สะท้อนแสงวิบวับดีจังเลย ฟอสซิลที่นี่นี่สภาพสมบูรณ์มากเลยค่ะ คือมาแบบเป็นตัวเห็นชัดเจนเลย ไม่เหมือนบางที่ซึ่งว่าขาดขาดวิ่นวิ่นนะคะ อันนี้แบบมาเต็มเต็ม กบเป็นกบปลาเป็นปลา จระเข้เป็นจระเข้เลย ค่ะ เราก็จะดูบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ หินแร่ธาตุจากชั้น2นะคะ มีตู้ เรียงรายเต็มไปหมดเลย นิทรรศการเขาก็จัดได้น่าสนใจนะคะ อาคารสถานที่เขาก็สวยงาม มาพิพิธภัณฑ์ ซากโบราณฟอสซิลนี่ก็ต้อง มี นี่ค่ะ พี่ใหญ่ของไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ให้ดูด้วย ส่วนแสดงนิทรรศการนี้มี3ชั้นค่ะ ชั้นที่4น่าจะเป็นออฟฟิศเขาก็ขึงเชือกไว้ไม่ให้เราเข้าไปนะคะ อันนี้เห็นชัดๆเลยค่ะว่าคือไม้ที่กลายเป็นหินนะคะ เห็นได้ชัดถึงว่ามันมีเนี่ยวงปีมีอะไรเห็นชัดเจนเลย เอาแป้งถูหน่อยไหมคะ จะได้เห็นตัวเลขขึ้นมา ทางขึ้นลงไปแต่ละชั้นที่เชื่อมกันเนี่ย เขาให้ใช้บันไดเวียนค่ะ อยู่ตรงมุมห้อง เดินก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าชันมาก ก้าวพลาดก็ไหลลงข้างล่างทันทีเลย เรามาเที่ยวกันที่ต่อไปนะคะ อันนี้เรามาถึง ปาซาเอสปานยอน ก็เป็นจัตุรัสอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ ใจกลางของ Madrid นะคะ สิ่งที่เราจะพามาดูนี่ก็คือแถวนี้ เป็น อนุสาวรีย์ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมีความสำคัญยังไงจะพา ไปดูอีกทีแล้วก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ที่เรามาตรง นี้คือเพื่อจะดู อนุสาวรีย์ของคนนี้ล่ะค่ะ มิเกลเดเซอร์บันเตส เขาเป็นใครถึงมีอนุสาวรีย์เขาคือคนที่เป็นหินอ่อนเนี่ยนั่งอยู่ตรงฐานด้านบนน่ะนะคะ คือเป็นนักเขียนชาวสเปนที่มีผลงานมีชื่อเสียงอย่างดอนคีโฮเต้ แห่งลามันชา แล้วก็เนี่ยที่ถัดลงมาทางด้านล่างนี้ก็คือเป็นรูปหล่อสำริดของตัวละครในเรื่อง คนทางซ้ายมือที่อยู่บน ม้านะถือทวนนั่นก็คือตัวละครดอนกิโฮเต้ แล้วคนที่อยู่ทางขวาขี่ลานั้นก็คือผู้ช่วยของเขาคือ ปันโชซันชาค่ะ ดอนกิโฮเต้เป็นนิยายที่เขียนมาเมื่อ 400 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องเสียดสีเกี่ยวกับนิยายอัศวินนะคะ ก็เรื่องคร่าวๆเล่าว่าดอนกิโฮเต้เนี่ยเคยเป็นขุนนางเล็กๆคนหนึ่งซึ่งคลั่งไคล้การอ่านนิยายอัศวินอย่างมาก เขาก็เลยอุปโลกตัวเองขึ้นมาเป็นอัศวิน แล้วก็ออกไปปราบอธรรม ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆ แต่ก็ไอสิ่งที่เขาไปทำทั้งหลายเนี่ยก็มีแต่เรื่องที่ ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นัก ก็แทนที่จะได้สร้างวีรกรรมดีก็ไปถูกเขาอัดเอามากลับมาเจ็บตัวกลับมาอย่างเงี้ยเป็นประจำ แต่เขาก็ไม่เลิกล้มความคิดที่จะทำความดี นะ แล้วก็ พอเป็นอัศวินเนี่ยเขาก็ไปซื้อม้าแก่ๆมาตัวหนึ่ง ตั้งชื่อว่าโรซินันเต้ก็คือตัวที่ เขาขี่อยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ อัศวินก็ต้องมีนางในดวงใจ ซึ่งก็คือคนทางขวาเนี่ยตั้งชื่อว่าดูซิเนีย แล้วก็ ดอนกิโฮเต้ก็ออกไปผจญภัยสู้รบกับ ศัตรูในจินตนาการ แล้วก็พ่ายแพ้กลับมา แต่เขาก็ไม่เคยหยุดฝันว่าเขาจะช่วยเหลือผู้คนนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของดอนกิโฮเต้ค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาที่ใหม่นะคะ คือพิพิธภัณฑ์เซราโบ ก็คือเป็นบ้านของมาควิสแห่งเซราโบคนที่ 17 นะคะ ก็เป็นการสร้างช่วง ต้นศตวรรษที่ 19 นะคะ ให้เห็นถึงความหรูหราของ ชีวิตบุคคล สูงศักดิ์ในยุคนั้น ก็คือมาควิสแห่งเซราโบกับภรรยาเนี่ยก็ มักจะออกไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ แล้วก็สะสมวัตถุโบราณที่มีค่ามากมายค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาชมห้องนอนนะคะ ของท่าน มาควิสสวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องสวดมนต์ของบ้านนะคะ เล็กๆแต่ว่า อบอุ่น อันนี้ก็คือเป็นแท่นที่มานั่งสวดมนต์กัน ท่านมาควิส แห่งเซราโบเสียชีวิตในปี 1922 นะคะ เขาก็ได้ยก สมบัติ งานศิลปะอะไรทั้งหลายเนี่ยให้กับ รัฐบาลสเปน ก็บางส่วนก็ถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หลัก แล้วก็บางส่วนก็ ยังอยู่ในบ้านนี้จัดแสดงอยู่ โอ้เนี่ยแชนเดเลียสวยงามมากเลยค่ะ นาฬิกาที่เห็นทุกเรือนในบ้านนี้ยังทำงานอยู่อย่างเป็นปกตินะคะ บอกเวลาตรงด้วย นี่เรามาถึงห้องอาหารนะคะ จัดได้อย่างหรูหรามากเลย แล้วก็จะมีเนี่ยพวก ศิลปะวัตถุของสะสมอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เยอะมากจริงๆบอกว่าทั้งหมดมี 50,000 กว่าชิ้นนะคะ เพราะว่า ท่านมาควิสนี่ก็ชอบเดินทางไปในที่ต่างๆทั้งในยุโรปและเอเชียนั้นก็จะมีของสะสมมากมายหลายประเภทเลย ฝั่งนี้เป็นห้องสำราญนะคะหลังจากทานอาหารเสร็จก็มานั่งคุยกันต่อเล่นดนตรี อาจจะเล่นไพ่อะไรกันแถวนี้ด้วย ขึ้นมาต่อที่ชั้นบนนะคะ บ้านนี้เขาสร้างสไตล์อิตาเลียนค่ะ ก็เลยจะมีความหรูหราแบบ บ้านท่าน ขุนนางอิตาเลียนนะคะ บ้านคนรวยยุคก่อนนะคะก็จะต้องมีห้องสะสม เกี่ยวกับอาวุธเสื้อเกราะอย่างนี้ที่นี่นี่สุดยอดจริงๆค่ะก็มีเยอะมาก แล้วก็ อย่างกับที่เมื่อวานที่เราไปดูเลย Royal Armory อะค่ะ เยอะมากจริงๆ
นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้ป่าวะ
ในบ้าน คนธรรมดาที่มี ของสะสม ได้ขนาดนี้นี่คงต้องรวยมหาศาลจริงๆนะคะ ชอบชุดเสื้อเกราะของเขามากเลยว่า มีความสมบูรณ์ทุกอย่างและรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อีกนี่อันนี้ที่เท่นี่อันนี้ค่ะ เกี้ยว เสลี่ยงคานหามนี่คือสำหรับ น่าจะยุคเก่าก่อนที่ท่านมาควิสจะ มีบ้านนี้นะคะ ท่านมาควิสนี่ท่านไปเที่ยวไกลมากเลยเนี่ยเห็นมีชุดเสื้อเกราะของญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ยังมีห้องอาหรับน่าจะถัดอยู่เข้าไปข้างในหรือว่าอยู่ห้องเดียวกันไม่แน่ใจนะคะก็คือเวลาไปไหนมาท่านก็จะซื้อวัตถุเอามาประดับบ้านแล้วก็จัดเป็นห้องๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องสำราญนะคะ ก็น่าจะสำหรับคุณผู้ชายก็คือ กินข้าวเสร็จออกมาเล่นตีพูกัน มาห้องต่อไป อันนี้ห้องที่อยู่ตรงมุมตึกก็เลยจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เข้ามาห้องนี้แล้วก็ต้องร้องว้าวเลยนะคะโอ้โหแบบ อลังการงานสร้างแท้ๆดู คือเขาแบบทุกตารางนิ้วก็ไม่ปล่อยโล่งเลยจัดแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม แล้วก็ยังมีภาพท่านมาควิสนี่ก็สะสมภาพทั้งภาพเขียนสีน้ำมัน ภาพวาดลายเส้น แล้วก็เนี่ยโบราณวัตถุต่างๆอันนี้ คือถ้าแบบ ไม่เข้าไปแสดงในพิพิธภัณฑ์บางส่วนแล้วนะในบ้านนี้นี่คงแบบ แน่นไปหมดนะเต็มไปด้วย ของมีค่าสวยงาม แค่แชนเดเลียนี่เห็นแล้วก็น้ำลายหกแล้วค่ะ
People no.
อันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะคะหนึ่งในหลายๆห้องของที่นี่ค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องสมุดนะคะก็คือเขาก็จะทำเป็น2ชั้นก็มีชั้นหนังสืออยู่ด้านบน แล้วก็มีชั้นหนังสืออยู่ด้านล่างนี้ด้วย พามาเที่ยววิหารอียิปต์โบราณในสเปนนะคะเป็นไปได้ยังไงมีวิหารอียิปต์โบราณ เป็นของจริงค่ะอันนี้รับรองได้เลยบอกว่าวิหารอียิปต์นี้มีชื่อว่าวิหาร Debod สร้างเมื่อประมาณ200ปีก่อนคริสตกาล รัฐบาลอียิปต์ มอบวิหาร Debod ให้สเปนในปีค.ศ. 1968 เป็นการขอบคุณที่ช่วยรักษาโบราณสถานทางประวัติศาสตร์หลังการสร้างเขื่อนอัสวานที่จะทำให้โบราณสถานหลายแห่งจมอยู่ใต้น้ำนะคะ อียิปต์นี่เขาให้วิหารโบราณลักษณะอย่างเงี้ยนะกับหลายประเทศอย่างให้สหรัฐอิตาลีเนเธอร์แลนด์แล้วก็ อันนี้เนี่ยให้สเปนโดยเฉพาะเลย ก็บอกว่าวิหารนี้เรียงตัวจากตะวันออกไปตะวันตก อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่ได้เช็คทิศทางดู ก็ ระหว่างที่เขาเคลื่อนย้ายวิหาร จากอียิปต์มาสเปนเนี่ยก็ แท่งหินที่เห็นเป็นก้อนๆเนี่ยหายไปมากกว่า100ชิ้น ก็เลยต้องตัดหินของ สเปนเนี่ยเอามาใช้เติมวิหารเนี่ยให้เต็ม แล้วก็ตอนที่ต่อประกอบวิหารเข้ามาเป็น หลังอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่า ก็ทำได้ไม่เหมือนกับของเดิมซะ 100% ถึงแม้ว่าจะมีรูปแล้วก็มีแผนผัง แต่ก็เอาราคาถือว่าใช้ได้นะคะ ใครจะไปคิดว่าจะไปเจอวิหารอียิปต์ในสเปนได้อย่างนี้ เมื่อกี้ตอนเดินมาจากวิหาร Debod นี่มีฝนตกนะคะ เราเลยต้องหาที่หลบฝน แถวใกล้ๆเนี่ยมี shopping mall อันหนึ่งเนี่ยค่ะ ชื่อ Príncipe Pío เราก็เลยมานั่งหลบฝนกันตรงนี้ ที่นี่เคยเป็น สถานีรถไฟเก่านะคะ ก็เป็นสถานีทางเหนือของเมือง ที่เคยเปิดบริการเมื่อปี 1882 ถึง 1993 ก็ดูได้จากโครงสร้างทางด้านบนเนี้ยค่ะ ว่า เนี่ยเคยเป็นสถานีเก่านะคะ มันก็จะ ยังเหลือที่เป็นโครงสร้างแข็งแรงเอาไว้อยู่ ตอนนี้เขาพอสถานีปิดเขาก็ดัดแปลงเป็น shopping mall ค่ะ ก็มีร้านค้ามากมายหลายอย่างเลย มีร้านอาหารร้าน ขายสินค้าแล้วก็มีโรงหนังมีบาร์ด้วย เนี่ยมี3ชั้นนะคะ ถ้าเผื่ออยากจะเดินเที่ยวก็ไปเดินดูได้ ขายของเยอะแยะมากมายเลย พามาดู Madrid Unseen นะคะ คือมาถึง Madrid แล้วเราก็ต้องหาป้ายเมือง Madrid ถ่ายซะหน่อยให้มัน สมกับว่าเรามาจริงๆ ของแท้ต้องมีหมีเกาะต้นสตรอเบอรี่อยู่ข้างๆนะคะ แล้วด้านหลังที่เห็นนั้นตึกทาง ด้านซ้ายมือ นะคะ ก็คือ พระราชวังหลวงที่เมื่อวานนี้ไป แล้วอันนี้นะคะ อันต่อมาก็คือโบสถ์อัลมูเดนาค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะวันนี้ มีฝนตกด้วย อุณหภูมิตามที่เห็นนะ บอกว่า 7-8 องศา แต่เรารู้สึกหนาวมากกว่านั้นเยอะเลย หลังจากดู ป้าย Madrid ไปแล้วนะคะ เราก็เดินต่อมาดูเนี่ย Puerta de San Vicente นะคะ ก็บอกว่าเป็นประตู หนึ่งใน Madrid ที่ว่ามีชื่อซ้ำๆกัน ก็บอกว่าในปีคศ 1726 เนี่ยนายกเทศมนตรีของเมืองก็ให้สร้างประตูใหญ่ที่กำแพงเมืองแทนที่ของเก่าที่ทรุดโทรม ก็ เป็นประตู3ซุ้มโค้งอย่างเงี้ยนะคะ ทรงนี้ ประดับด้วยรูปปั้นของซานวิเซนเต้ก็เลยได้รับชื่อตามนี้ อันนี้ประตูนี้ก็ถูกรื้อ ย้ายไปสร้างที่ใหม่หลายรอบนะคะ จนกระทั่งมาอยู่ตรงนี้นะคะ สุดท้ายปี 1990 เนี่ย สภาเทศบาล Madrid เขาตัดสินใจสร้างประตูอันใหม่ที่จุดเดิม ก็ เขาบอกว่าเขามีแบบจำลอง ที่สร้างขึ้นตรงข้ามกับประตูเดิมแล้วเขาก็ย้ายไอ้ประตูที่สร้างจำลองนั้นไปไว้ใน Parque de Oeste ค่ะ อ๋อเนี่ยแล้วผ่านไปทางนี้นิดนึงเนี่ยก็จะเห็น โบสถ์อัลมูเดนาค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้มาเที่ยวที่นี่ที่บอกว่าเปลี่ยนจากสถานีรถไฟไปเป็น ศูนย์การค้านะคะอันนี้ก็คือตึกเดิมของเขาค่ะเนี่ยเขาก็มีชื่อ Estación del Norte นะคะ สวยเลย ที่ต่อไปที่เราพามาเที่ยวนะคะคือพระราชวังซีเบเลส คือเขาสร้างมาเพื่อให้ตอนแรกเนี่ยสร้างมาให้เป็น สำนักงานไปรษณีย์กลาง แล้วก็ สำนักงานด้าน โทรเลขนะคะทางนี้ก็ ต่อมา เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสำนักงานของ เทศบาลเมืองที่ทำการเทศบาลเมือง Madrid ค่ะ ที่นี่สร้างในปี 1919 รอบๆนี้ก็มีสถานที่ ที่สวยงามอีกหลายแห่ง แล้วตอนเวลานี้เนี่ย เขาก็มีศูนย์วัฒนธรรมที่ชื่อเซนโทรเซนโทรเนี่ยตั้งอยู่ในนี้ค่ะ ทางเดินระหว่างอาคารนะเขาก็ทำเป็นบล็อกแก้วอย่างสวยเลยค่ะ อันนี้ก็ ให้เห็นเพดานซึ่งว่าทำเป็นกระจกสี แสงก็ส่องเข้ามาได้ สวยมากเลยนะคะแล้วก็ลวดลายประดับนี่ก็เป็นปูนค่ะ นิทรรศการในระหว่างนี้ก็คงจะเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับป้าย ไฟนีออนป้ายโฆษณานะคะ ก็จะเห็นชื่อต่างๆ เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นมาจากยุคสมัยก่อนเพราะดูสไตล์หรือดูฟอนต์ตัวหนังสือแล้วมันเก่าๆนะคะ อันนี้ถุงก๊อบแก๊บ ก็มาจัดนิทรรศการได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นโฆษณาในอีกรูปแบบหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดนี่คือถุงก๊อบแก๊บจากที่ต่างๆเลยค่ะ มาถึงจัตุรัสซีเบเลสแล้วเราก็ต้องมาเก็บภาพของเทพีซีเบเลสทรงรถ ราชรถที่เทียมด้วย สิงโตนะคะ อันนี้ก็ เป็นน้ำพุ ที่ว่ามีชื่อเสียงแห่งหนึ่งใน Madrid เขา เชื่อกันว่าจะ เทพีซีเบเลสเป็นผู้นำความอุดมสมบูรณ์มาให้ แล้วก็ สำหรับทีมเรอัล Madrid ทีมฟุตบอลเนี่ยเวลาเขาชนะแมตช์สำคัญใหญ่ๆเนี่ยเขาก็บรรดาแฟนๆก็จะมาเฉลิมฉลองกันตรงนี้ค่ะ น้ำพุนี่ก็เลยเป็น เหมือนวงเวียนนะคะ รถก็จะผ่านไปผ่านมา ให้ดูอาคารพระราชวังซีเบเลสอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือศาลาว่าการเมือง ของ Madrid แล้วก็เป็นอดีตไปรษณีย์กลางค่ะ มาเที่ยวต่ออีกที่กันนะคะ อันที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสวนต้นไม้ที่อยู่ในร่ม อาคารนี้เคยเป็นสถานีรถไฟเก่า คือสถานี Atocha ค่ะ ตอนนี้สถานีสร้างใหม่แล้ว เขาก็เลยใช้พื้นที่เดิมนี้เป็นปลูก สวนต้นไม้ในร่มค่ะ ก็เป็นที่ที่ให้มาพักผ่อนนั่งดูต้นไม้สวยๆกันนะคะ Atocha นี่เป็นสถานีรถไฟใหญ่ของเมือง Madrid นะคะ ก็คือ จะเทียบกับเมืองไทยก็น่าจะเป็นสถานีกลางบางซื่อเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็มีรถไฟเข้าออกเยอะมาก ทั้งรถไฟ ด่วนนะแล้วก็รถไฟโลคอล ก็พื้นที่ตรงด้านล่างนี้ก็ยังใช้เป็นห้องขายตั๋ว แล้วก็เปิดเป็น ร้านอาหาร นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยมีคน เตรียมตัวเดินทางกันเยอะเลยค่ะ